เอาละครับช่วงเวลานี้ผมอยู่กับ2หนุ่มนะฮะที่เรามีนัดกันไว้นี่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราคุยกันนะครับ ช่วงเวลา 17 นาฬิกามาตามนัดเด๊ะๆเลยนะฮะ
ฮะ
อ้าวตอนนี้ผมอยู่กับทั้งสองหนุ่มแล้วนะครับเจมส์
เย้
เดี๋ยว โอ้
นี่มันสวนสัตว์เปล่าวะเนี่ย
พลังเขาเยอะมากพลังเขาเยอะมาก อ้าวทักทายชาวลพบุรีชาว HFM ของเราหน่อยครับ
กราบสวัสดีชาว HFM ทุกคนนะครับผมขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวลพบุรีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ JMF8 นะครับผมเจมส์สุภวิทย์บุญเกษมนะครับก็มาเข้าคลื่นแล้วครับผมมาทักทาย
อ้าว อีกคนนะอีกคน
อีกคนครับผมก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม SunnyAF9 วันนี้ผมมีซิงเกิลใหม่มานำเสนอด้วยครับ
โอ้ โอเคต้องถามทั้งสองคนเคยมาลพบุรีกันบ้างหรือเปล่าครับ
บอกได้เลยว่าคุณพ่อเมื่อก่อนตอนเด็กๆเลยคุณพ่อเคยทำงานอยู่ที่นี่นะนิดนึงแต่ว่ามีประจำมาไม่นานเดือนสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ๋อ
ก็คือแต่ว่าพอจริงๆแล้วเนี่ยก็มีโอกาสได้มาแวะเวียนมาสักการะ
อืม
เขาสามยอดใช่ไหมฮะ
เขาสามยอด
เขาสามยอด
เอ่อ
เขาที่เป็นพระเจดีย์สาม
เอออันนั้นปรางสามยอดแล้วก็มีศาลพระการอะไรตรงนั้น
พระสามยอด ใช่ก็เคยได้ สามพระการเนี่ยก็เคยได้ก็คือมีโอกาสได้มาสักการะบ้างนะครับแล้วก็เคยมาให้อาหารลิงด้วยก็
อ่า ครับ อ๋อครับ
โดนข่วน <laughs> อะไรก็ระวังหน่อยอันตรายแต่ว่ารู้สึกว่าเป็นเมืองที่น่ารักดีนะครับมันเหมือนกับว่ามันเป็นวินเทจนิดนะครับ
<laughs> ครับ ครับ อืมครับ
แล้วผมว่าถ้ามีโอกาสได้แบบมาปั่นจักรยานอะไรเงี้ยน่า
เออ
จะแบบสบาย
นะฮะ
work ดีแล้วก็เห็นนักท่องเที่ยวเต็มเลยครับ
ครับผมแล้วทางด้าน
ในส่วนของผมเนี่ยผมมาเป็นครั้งแรกเลยครับแล้วก็เห็นลิงเห็นตรงไอ้ที่เป็น
เป็นครั้งแรก
ที่เป็นอะไรนะเหมือนสิ่งก่อสร้างเก่าๆโบราณสถานนะแล้วเป็นลิงเต็มเลย
อืม
ปรางสาม
อ๋อ
อันนั้นอ่ะ
ยอดปราง
ปรางสามยอดปรางสามยอดครับผม
ใช่อันนั้นอ่ะผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมจริงๆแล้วเมื่อกี้ขับรถผ่านผมอยากแวะมากถ้าไม่มีนัดมาที่นี่นี่แวะเลยนะเนี่ยที่นี่นี่ทำผิดนะเนี่ย
เออครับ <laughs>
<laughs> คุณเล่นนะก็
ก่อนหน้านี้เคยเห็นบ้างไหมแบบตามรูปตามอะไรอย่างเงี้ย
เคยเห็นในข่าวแต่
อ๋อเคยเห็นในข่าว
มันในข่าวคือเราเห็นแล้วก็เหมือนดูสารคดีอะแต่พอเรามาเจอเห็นจริงๆว่ามันอยู่ใกล้เราอะเราเปิดประตูไปเราเจอแล้วไง
อืม เออ เออเออเออ
มันเกาะอยู่ตรงไอ้ราวที่แบบมีรถไฟอะไรเงี้ย
เออ
มันรู้สึกว่ามันเข้าถึงง่ายจังอยากจะลองไปสัมผัสแต่ก็นี่เป็นครั้งแรกก็เดี๋ยวพอเสร็จจะขึ้นอาจจะไปลองสัมผัสดู
อ๋อครับผม ครับผมโอเคนะครับวันนี้ทั้งสองคนเนี่ยนะครับมาจาก บ้าน AF นะครับอันรู้สึกจะมีคนหนึ่งที่อยู่ซีซั่น7ใช่ไหมฮะ
ครับ ซีซั่น7อ่ะไม่ฮะ
อ่า
อ๋อ
คือผมเนี่ยมาจาก F9 ส่วน
อ๋อ
เฮ้ย
เอ้ย F8
<laughs>
ผมเนี่ยมาจาก F8 ส่วนพี่ซันนี่เนี่ยมาจาก AF9
F9
อ๋อ 8กับ9 8กับ 9
แต่ว่ามีใช่ครับแต่ว่ามีบอส F7 ซึ่งเขาเป็นคนลพบุรีครับผม
อ๋อครับคนนั้นก็จะแบบออกแนวเต้นๆอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช
ใช่ใช่ซึ่งวันนี้มีคนหนึ่งที่ไม่ได้มาคือพี่
หน่อย่นะครับ
พี่ลูกโป่ง
โบเอ้ยพี่ลูกโป่ง
เอ้ยกลับแล้ว
<laughs> พี่ลูกโป่งพี่ลูกโป่งเขาเป็นตัวแทนจาก
พี่ลูกโป่ง พี่ลูกโป่งไม่ได้มา
F4 เนาะ
ใช่เป็นตัวแทน F4 แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นดีว่าตัวแม่คนหนึ่งขอ้งวงการ
โอ
AF เราเลยใช่
ครับผม
ใช่ครับ
แต่ว่า เกิดเหตุอุบัติเหตุที่ว่าพอกินอาหารเป็นพิษเข้าไปแล้วมันก็เลยเกิดอาการลำไส้ไม่ค่อยดีครับก็เลย
โอ้ อ่า ครับ
อ่า
ต้องเข้าโรงพยาบาลกระทันหันก็เลยไม่ได้มากับพวกเราวันนี้ก็เลยส่งพวกเราสองคนมาเป็นตัวแทนโปรโมทเพลง
ครับผม ใช่
I Do ด้วยครับ
อ่า
อืมโอเคได้ได้ได้วันนี้ทางด้านเจมส์เนี่ยนะครับมีเพลงต้นรักนะฮะซึ่งเป็นซิงเกิลล่าสุดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ครับผมเพลงนี้ว่าไปครับเป็นยังไงบ้าง
ครับผมสำหรับเพลงนี้นะครับผมก็จริงๆแล้วเนี่ยมันคือการที่ผมเนี่ยเราอยากจะนำเสนอความรักในรูปแบบของเราครับในรูปแบบของเราที่ว่าเราโตขึ้นแล้วนะถ้าใครเป็นแฟนๆเนี่ยก็อาจจะได้ติดตามที่มีซิงเกิลแรกเลยตอนออกมาจากบ้านเลยชื่อเพลง
ครับ
อืม
กอดสักทีคงหายใช่ไหมครับเพลงนี้เนี่ยมันจะเป็นออกแนวเด็กๆหน่อยแต่ว่าเนี่ยคือเราอยากจะเสนอในมุมมองความรักว่าเอ้ยเราโตขึ้นแล้วนะ
อ่าครับ
อืม
และมุมมองความรักเราเนี่ยก็คืออย่างเงี้ยแหละคืออย่างที่ว่า เราเนี่ยเปรียบเทียบความรักก็เหมือนกับต้นไม้นะครับหลายคนอาจจะเฮ้ยต้นมันเหมือนกันยังไง
อื ม ครับ
ต้นไม้นะฮะหนึ่งต้น สมมติตอนนี้ใกล้ช่วงวันแม่ด้วยเป็นต้นมะลิละกัน
อ่า ครับ
เราปลูกต้นมะลิอยู่ที่จะกะจะให้คุณแม่แต่ว่าเราไม่คอยดูแลครับไม่พรวนดินไม่รดน้ำไม่ใส่ปุ๋ยแล้วต้นไม้บางชนิดเนี่ยการโดนแดดที่มากเกินไปหรือโดนฝนที่มากเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ต้นตายได้แต่เราก็ไม่สนใจแน่นอนครับว่าดอกมันไม่ออกมาแน่นอน
ครับ อืม อ่า อ่า ครับ อ๋อมันต้องเอาใจใส่มันต้องเอาใจใส่นะ
แล้วก็บาง ใช่แล้วต้นไม้คงจะล้มตายไปก็เหมือนกับความรักถ้าว่าเราไม่สนใจไม่ใส่ใจซึ่งกันและกันไม่เห็นอกเห็นใจกันไม่เอาใจเขามาใส่ใจเราความรักก็ไม่สามารถที่จะดำเนินอยู่ได้ครับ
อืม ครับ
ครับ
แต่ว่าเราจะเสนอออกมาเป็นแนวความรักในด้านบวกแล้วเป็น
ผม
easy listening คือฟังสบายๆเป็นการให้กำลังใจครับ
อ่า ครับผมนะ
ใช่คือคุณเจมส์เนี่ยเขาเคยผิดพลาดมาหลายครั้งแล้วกับความรักนะฮะ
โอ้
คือตายไปหลายต้นแล้วไง
<laughs>
ไม่ก็จริงๆก็
ก็เลยอยากจะแบบนำเสนอว่าเออเนี่ยอย่าพลาดแบบผมอะไรอย่างเงี้ยดูแลดี
ใช่แต่จริงๆก็อาจจะเป็นอย่างนั้นด้วยว่าจริงๆแล้วเป็นคนที่ว่าไม่
ครับ
ๆไม่ใช่อาจจะเป็นนะเป็นนะครับ
ค่อยประสบ เป็นคนที่ว่าไม่ค่อยประสบความสำเร็จด้านความรักด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า
ครับ
คือการที่เราอย่างเงี้ยผมคิดว่าบางทีมันอาจจะขาดการใส่ใจซึ่งกันและกันหรือเปล่าอาจจะเป็นการปรับ
อืม
เออ
ตัวเข้าหากันอย่างนี้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ลองฟังเพลงนี้ดูครับ
ครับ แล้วก็เป็นแง่คิดได้ด้วยนะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ครับ โอเคทางด้าน
ซันนี่ครับอืมฮึ
ซันนี่เสกรักตอนนี้มาแบบว่าเป็นแนวแบบร็อกร็อกใช่ไหมฮะครับผมกับซิงเกิลล่าสุดเธอทำให้ฉัน
ใช่ครับ ออนแอร์ครับครับผมเพลงนี้เนี่ยก็เป็นเพลงที่ค่อนข้างมีความหมายก็จะเรียกว่าด้านบวกหรือด้านลบเนี่ยจริงๆมันก็ตีความในแต่ละบุคคลแต่ในแนวดนตรีเนี่ยอาจจะฟังดูลบๆนิดนึงเพราะมันอาจจะเป็นแนวดนตรีร็อกบวกออเคสตราที่เล่นเมโลดี้เศร้า
อ่อนแอนะครับ ครับผม อ่า เออครับครับ
ซึ่งมันแน่นอนว่าใครฟังก็อาจจะคิดว่ามันคือลบแต่จริงๆแล้วความหมายของมันเนี่ยมันก็อาจจะเป็นแนวบวกได้เหมือนกันแต่อยู่ที่คนตีความนะฮะ
อืม อยู่ที่คนตีความครับ
ก็คือเธอทำให้ฉันอ่อนแอใครฟังชื่อเพลงหรือว่าอ่านชื่อเพลงก็อาจจะนึกว่าเอ้ยมีคนมาทำให้เราอ่อนแอหรือเปล่ามาทำร้ายเหรอ
อ่า
หรือว่ามาแบบเอ้ยมาทำให้เราแบบเจ็บช้ำน้ำใจเหรอในบางมุมอาจไม่ใช่
เออ เออเออ ครับ
เราคิดดีๆว่า ในการทำร้ายเนี่ยก็อาจจะใช่ในส่วนหนึ่งแต่ในอีกมุมหนึ่งถ้าใครคนหนึ่งเคยดูแลเราดีมากๆดีดีดีจนวันหนึ่งเขาไปจากเราไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆก็ตาม
ครับ อืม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 
มันก็เป็นการทำให้เราอ่อนแอได้เหมือนกันเพราะมันทำให้ภูมิคุ้มกันเรามันด้อยลง
ครับ เออ
ด้วยความที่เราเขาดีกับเราเหลือเกินเนี่ยเราก็เลยไม่เคยคิดว่าเอ้ยเขาจะไปใช่ไหมเราก็แบบเอ้ยเหมือนทุกๆย่างก้าวก็มีเขา
อ่าอ่าอ่า อ่า
เป็นเหมือนแรง support ให้เราตลอดเวลาเหมือนเป็นขาอีกข้างหนึ่งพอเขาไปปุ๊บสิ่งดีๆเหล่านั้นจากเขาไปด้วยจากไปกับเขาด้วยใช่จากนั้นปุ๊บเราก็อ่อนแอ
อ่า ครับ เออมันเคว้งคว้างเลยเคว้งคว้างเลยนะฮะ ครับ
นั่นหมายความว่ามันสามารถตีความในแต่ละบุคคลนะก็คือเพลงผมเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่า พูดง่ายๆว่าเธอทำให้ฉันอ่อนแอเนี่ย เอาเพลงของผมเนี่ยไปเปรียบเทียบกับชีวิต ของแต่ละบุคคลนั้นๆ
อ่า
อื
แล้วก็จะได้ความหมายที่มันค่อนข้างตามเป็นแบบตัวคุณเลยอ่ะ
ม
ครับ
อ่าครับ
แล้วมันก็จะกลายเป็นความหมายในแต่ละบุคคลไปด้วยทีนี้
ครับ
ใช่
มันก็สามารถตีความได้มากขึ้นบางคนเอาไปใช้ในการ
ให้กำลังใจก็ได้เออว่าแบบว่า
ให้กำลังใจ ในแนวที่ว่าเอ้ยเราเคยพลาดมาแล้ว
อืม
ครับ
ครั้งหนึ่งเคยเธอเคยทำให้ฉันอ่อนแอมันจะไม่เกิดขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าโอเคอันนี้เหมือนกับว่าแบบเป็นการที่บอกว่าเราจะเข้มแข็งเออย้ำ
ย้ำเตือนอะไรอย่างงี้ใช่
ก็คือไปทำให้คนอื่นเขาอ่อนแอมาเยอะไง
เตือนเราจะเข้มแข็งขึ้น เออ
เฮ้ยไม่ใช่
ก็เลยเป็นอย่างนี้ไง
ผมมี
น้องกิฟเชอรี่น้องวายน้องจอ่ยน้องไมค์น้อง
ไม่ใช โอ้โห
เออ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 
ฝันก็ยังมี
น้องจอยน้องจอยเห็นแซวๆอยู่
อ๋อเหรอฮะน้องจอยนะน้องจอยก็คือเป็นคนหนึ่งที่พี่ซันนี่เขาแอบปลื้มๆ
ใคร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 น้องจอย
โอ้โห
อยู
โอ้อ๋อ่
ไม่ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยเราจอยเนี่ยคือเป็นหนึ่งในรุ่นเดียวกับเจมส์ทีนี้ผมก็แค่ก็คือเหมือนว่าเราได้เรียน
อ๋อเหรอฮะ
acting ด้วยกันเขาก็
อันนี้คุณพูดเองนะผมไม่ได้บอกว่าน้องจอยไหนแต่คุณ
ครับ
ไม่
เจาะประเด็นคุณเองนะ
ก็เดี๋ยวเขาก็จะได้รู้กันไงเขาผมก็จะได้แบบเอ้ยผมเปิดเผยไปเลย
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
ก็คือไม่มีอะไรครับเขาก็เป็นเพื่อนในรุ่นที่ผมก็แย่ๆเล่นและไอ้พวกเนี้ยมันเป็นพวกที่แบบนึกออกไหมเหมือนพวกเด็กหลังห้องอ่ะพอเห็นใครแบบรู้สึกใกล้ชิดใครปุ๊บมันจะเล่งจี้เล่งจี้
ครับ อ๋อ ครับครับ อ่าอ่า
ถ้ามันไม่มีมูลอะนะฮะถ้ามันไม่มีมูลเหตุมันก็ไม่เกิดขึ้นนะฮะ
อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห อย่า
เออ
แต่เอาเถอะถือว่าผมไม่อยากจะจี้คุณมากกว่านี้เดี๋ยวคุณจนมุมไง
เออ เออ
เออ
เอาครับผมเห็นบอกว่าซิงเกิลนี้นี่มีส่วนร่วมแทบจะทุกขั้นตอนเลย
นะฮะ ในส่วนของเพลงเธอไม่ใช่หนอนแอเนี่ยผมเป็นคน
ครับ
อ่า
แต่งเอง
ครับ
ในบ้านอันนี้เสียงเอฟเฟกต์ด้วยใช่ไหมฮะ
ว้าว ว้าวว้าวว้าว
โอเคฮะก็คือผมแต่งเองในบ้าน AF
ห
แล้วออกมาเนี่ยผมก็ได้เอาผลงานตัวนั้นออกมาทำด้วย
ู yeah
อ่า
yeah
นะฮะผมรำคาญในเสียงเอฟเฟกต์นี่มากเลยฮะแล้วก็สักพักนึงเนี่ยมันก็
ครับ
ครับ
กลายมาเป็นเพลงที่ค่อนข้างเรียกว่าเป็นเพลงที่เหมือนกับ
unique
unique ออกมาเพราะว่าหนึ่งคือมันเป็นแนวที่ไม่ค่อยมีใครทำ
อืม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  ครับ
ก็คือเป็นร็อกบวกออเคสตรา
ครับ
อ่า
ส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นลายร็อกแล้วก็ออเคสตราเนี่ยไม่ชัดเจนหมายถึงว่าพอมันมีร็อกปุ๊บในความเป็นเครื่องสายจะมีน้อยถึงมีก็ตาม
อืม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  อ่า ครับ
แต่ผมอยากจะดันให้ความเป็นเครื่องสายเนี่ยมันออกมาชัดเจนมากขึ้น
เออเออมันก็เลยดูอลังการอลังการ
ทำให้มันดู
ก็จะเป็นซอ
แบบนี้เลยนะ
อลังการ
ดูซออ้วง
เฮ้ยไม่ใช่เครื่องสายแบบออเคสตรา
อ๋อ
เอออ่า
อ๋อ
ครับ
แต่ว่าอนาคตก็อาจจะมีแบบเครื่องสายไทยมาให้เห็นด้วยใช่ไหม
นะฮะ ใช่ ใช่ครับในอนาคตก็อาจจะมีพวกเครื่องสายไทยละนงละนะอาจจะมา
ครับ
ครับ
เกี่ยวข้องนะแล้วก็ดูกันว่าเดี๋ยวผมจะ
อ่าอ่าอ่า
mix ออกมาให้เป็นแบบไหน
โอ้โหนะครับ
ครับ
ใช่
แสดงว่าฝีมือในด้านดนตรีแบบเยอะอย่างเงี้ยเนี่ยในอดีตก็ต้องเคยแบบว่า
ใช่ในอดีตผมเคยเป็นนักดนตรีครับ
นักดนตรี
ในอดีตก็มีฝีเยอะอยู่เหมือนกัน
เฮ้ยไม่ใช่
ตอนนี้ผ่าแล้ว
ที่ล้าง
แล้วเนี่ยมือหายหมดเลยไม่ใช่นะฮะก็คือเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นนักดนตรีเล่นดนตรีกลาง
ครับ
<laughs> อ๋อครับ
คืนแล้วก็มีวงที่ทำเพลงในอินดี้ด้วยหมายถึงว่า
ชื่อวงว่าอะไรฮะ
ชื่อวงวงหรอยครับ
อ่าร้อยร้อย
วงร้อย
เมื่อก่อนอยู่ที่เชียงใหม่
ร้อยแรงนี่ร้อยแรง
search ยัง search ในอินเทอร์เน็ตได้อยู่นะครับว่าวงหลอยเราจะขึ้นมาให้เห็นเลยว่าเมื่อก่อนผมเป็นยังไงทีนี้ก็คือ
ครับ อืม ครับ
เมื่อก่อนดิบแค่ไหนเถื่อนแค่ไหนเหี้ยมแค่ไหนโหดแค่ไหน
อันนั้นยอมรับฮะ
เออ
เมื่อก่อนผมก็จะค่อนข้างดุนิดนึงหมายถึงว่า
อ๋อ
ไม่ได้ดุแบบหมานะแต่มาผมว่าเราแบบ
ถ้าอยากรู้ว่าดูแค่ไหนก็ดูตอนAF9ซีซั่นตอนแรกๆอะนะฮะว่าทุบพงทุบพื้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ผมจะเป็นค่อนข้างแบบ นั่นมันผ่านมาแล้วอย่าพูดถึงมันเลยนะก็คือผมก็แบบว่าค่อนข้างจะมีอารมณ์ที่แบบว่ารุนแรง
เออ โอเคโอเค
แล้วอ่ะครับ
กับเพลงร็อกเพราะเราตีความเพลงร็อกในแบบรุนแรงเสมอ
อ่าอ่าครับใช่
จริงๆแล้วมันไม่ใช่พอเข้า AF ปุ๊บมันก็หล่อๆให้ผมเข้าใจว่าจริงๆเพลงร็อก
อืม
เนี่ยมัน
ไม่จำเป็นมันจะต้องแบบ
ไม่ใช่
อ๋อว่าแก่นแท้มันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันจะไม่ แก่นใช่แก่นแท้ของเป็นความเป็นร็อกไม่ได้ความรุนแรงเสมอไปมันอัน
ครับ
ครับ
นั้นมันเป็นแค่ภาพลักษณ์บางส่วนแต่เราไป
ครับ
อืม
จำไง
ครับผมนะฮะแล้ว
ใช่
ครับ
ก็ได้มาเข้าสู่บ้าน AF นะครับแล้ว
ครับ
ทางด้านเจมส์บ้างครับ ก่อนที่จะเข้าบ้าน
ขอบคุณ
AF เนี่ยนะครับในเรื่องของการร้องเพลงอะไรคือใจรักหรือว่ายังไงฮะ
จริงๆใจจริงๆเอาตั้งแต่ต้นเลยก็ได้ตอนจริงจริงๆแล้วเนี่ย
ครับตั้งแต่ต้นเลยฮะ
คือตอนแรกเนี่ยเป็นคนที่เล่นบอล
อ๋อครับ
แต่พอเราเล่นบอลปั๊บเนี่ยเรารู้สึกว่าเออเล่นไปแล้วมันเหงื่อออกเต็มตัวเลยอะแล้วแดดมันร้อนด้วย
ครับ อืมอืมครับ
พอเล่นปั๊บเอ้ยตัวดำ
ครับ
ก็เลยเปลี่ยนไปเล่นบาสดีกว่าเล่นในร่ม
อ่า
พอเล่นในร่มบาสปั๊บปรากฏก็โอเคมันก็ดีอะแต่ว่าเหงื่อออกมันก็ยังเรียนไม่รู้เรื่อง
ครับ อืมอืมครับ
จนวันหนึ่งเนี่ยไปเห็น เพื่อนๆ
ครับ
ได้มีโอกาสได้ไปร้องเพลงประกวดร้องเพลงโอ้โหสาวกรี๊ดมากเลยแล้วแบบ
อืมอันนี้ร้องแบบหมายถึงในโรงเรียนอะไรเงี้ยครับครับ
ใช่ที่แบบประกวดตามโรงเรียนนะฮะ
อ่าฮะ
สาวๆจะกรี๊ดกราดกรี๊ดกราดแล้วก็อุ้ยเราอยากเป็นที่
เออ
popular ของสาวๆมั่งเออ
เออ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 มีแรงบันดาลใจครับ
ก็เลยไปเรียนร้องเพลงใช่ตอนมสองแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนชอบร้องเพลงมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพียงแต่ว่า
อ่าครับ
ตัวเองเนี่ยไม่มีความกล้าพอไม่เป็นคนไม่กล้าแสดงออกว่าจะเป็นงานโรงเรียนงานอะไรจะไม่กล้าแสดงออก
เออเออเออ ครับ
อืม
จนมสองตัดสินใจที่จะไปเรียนครับพอตั้งแต่มสองมาเนี่ยก็เรียกได้ว่าเดินทางสายนี้ก็คือพยายามหาความฝันครับก็คือพอมีงานประกวดไหนอะไรเงี้ยพยายามจะลองไปดูว่าเฮ้ย
ครับ อื ม
เราไปลองเพื่อว่าไม่ใช่อาจจะลองว่าเราอยากได้รางวัลแต่คือเพราะรางวัลเนี่ยเราคงจะไม่ได้เพราะเราเพิ่งหัดร้องแต่เราอยากจะได้ความกล้าครับความกล้าที่เราจะกล้าขึ้นไป
ครับ อืม ครับครับ
อืม
ร้องเพลงต่อคนหมู่มากครับ
อ่า ครับ
คือเมื่อก่อนเนี่ยคุณป๊อตนั่นเอง
ครับประมาณนั้นแหละครับ
<laughs> แล้วพอไปเรียนนี่เราเกิดมีความกล้าอะไรอย่างงี้ขึ้นมาเลยเหรอฮะ
ใช่ครับจนคือตอนแรกเนี่ยร้องเนี่ยคือขาสั่นมือสั่นไปหมดเลยแต่ว่า
อืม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 ครับ
โอ
พอ้มันมีครั้งหนึ่งคือพอเราร้องจบเพลงเนี่ยพอคนที่ฟังเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเขาเป็นใครใช่เขาตบมือแล้วมันเป็นความรู้สึกพิเศษที่ผมคิดว่านักร้องทุกคนต้องคืออยากจะได้ยินคืออยากจะได้ยินเสียงตบมือจากคนที่ฟังคือเขาอาจจะตบมือด้วยความที่เออเป็น
ปรบมือ อ่า เออเออครับ ครับ
อืม
กำลังใจให้เราหรืออะไรก็ตามแต่ผมรู้สึกดีมาก
อืมอืมอืม ครับ
อืมแม้ว่าเขาจะตบมือเพราะว่ายุงเยอะก็ตาม
ก็เลย
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่คือก็เป็นแรงผลักดันให้เราประมาณ
อ๋อ อ๋อ
ครับ
ล่อนเล่พเนจรในทางสายนี้ประมาณ5ปีตั้งแต่ม
ครับครับ
.2 จนถึงประมาณม .5 ขึ้นม .6 จนได้มีโอกาสได้มาประกวด
ครับ
AF ครับแล้วก็ได้ติด
อ๋
อ่า
มาเป็น1ใน 12คนครับ
อ
โอ้นะประกวด
แม่
AF ครั้งแรกนี้ก็ได้ติดเข้ามารอบแบบลึกๆอะไร
ใช่ครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยคือเราไปประกวดเวทีอื่นหลายที่มากว่าจะเป็นภาค
ใช่ใช่
อืม
เหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้ก็มีท้อมีล้มลุกคลุก
ครับ
ใช่ใช่
คลานมีร้องไห้มีผิดหวังมีตั้งใจว่าจะเลิกไม่ประกวดแล้วแต่ว่า
ครับ ครับ อืมอืมอืม
จริงๆแล้วพอมันจะทำเนี่ยมันทำไม่ได้ใจมันคอยถามว่าเออความฝันเรามีเนี่ย
ครับ เออ
การที่เราไม่ทำเลยกับการที่เราลองทำแล้วมันไม่ได้เนี่ยอันไหนมันจะเสียใจมากกว่ากัน
ครับ เออเออ เออเออเออ
ใช่
ใจเราบอกว่าเออการที่เราลองทำแต่มันไม่ได้เนี่ยโอเคอย่างน้อยเรายังได้ลองเราได้ทำ
เออ อ่าเราได้ทำแล้วเต็มที่แล้วนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเกิดใครมีความฝันนะฮะ
ครับ
ทำไปนะฮะสักวันหนึ่งเนี่ยถ้าเราเป็นคนไขว่คว้าโอกาสสักวันหนึ่งเนี่ยความพยายามอยู่ที่ไหนโอกาสมันจะมีมาให้เราเสมอแล้วความ
ครับ
ครับ
สำเร็จเนี่ยจะมาอยู่ที่เราเองฮะ
อ่า
ครับผม ก็ถือว่าเป็นศิลปินที่ก่อนหน้าจะมาอยู่ AF เนี่ยก็มีรางวัลตักไข่พญานาคตามงานวัดการันตี
ฮะ ใช่ฮะก็ยิงไว้
<laughs> เป็นพัดลมตู้เย็นอะไรอย่างงี้
โอ้โห
แต่ไม่แต่ว่าไม่เคยได้รางวัลนะ
สอยดาวสอยดาว
<laughs> อ๋อครับ
แต่ว่าประกวดมาไม่เคยได้รางวัลแต่คือเราก็คือเหมือนกับว่าเอาประสบการณ์ว่าแต่ละที่เนี่ยก็จะได้ประสบการณ์ที่แตกต่างกันื
อ มครับผม
แต่ละที่ก็จะได้เพื่อนอีกกลุ่มที่แตกต่างกันกลายเป็นการที่เรามี
อ่า
contact เยอะขึ้นพอเราเจอใครก็เออ คนนี้รู้จักอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าครับผมพูดถึงซิงเกิลต่อไปนี่คือมีการเตรียมมีการทำอะไรกันเตรียมไว้หรือยังฮะ
อืม โอ้โห คือเมื่อคืนเนี่ยผมกับเจมส์นอนห้องเดียวกัน
ครับ
ก็เลย เสร็จกันเรียบร้อยแล้วที่
<laughs>
นี่
รักค่
เสร็จกัน
ผมจะไม่พูดเรื่องนี้อยู่แล้วนะ
ะ
ก็คือผมเจมส์ก็เลยมีโอกาสได้ฟังเพลงที่กำลังจะออกมาหลัง
ครับ
อ๋อ
จากนี้อีก
ใช่ฮะ
ซึ่งมีแน่นอนครับ
อ๋อ
ซึ่งมันก็จะเป็นเพลงที่อยู่ในโหมดเดียวกันก็คือ
ครับ
ครับ
ร็อกบวกออเคสตรา
ครับผม
อืม
แล้วก็จะมีอ๋อในรูปก็คือยังคงรูปแบบเดิม
ครับ
ใช่
มีความเป็น full band แบบร็อก
ก็เป็นคอลเลกชันเดิมนะ
ใช่ แต่ว่าคือก็คือเปลี่ยนเนื้อเพลง มีการก็คือเปลี่ยนเพลงไปเลยแต่แค่อยู่ในแนวเดิม
ครับ
อ่าครับผม
ให้จะรวบรวมให้เป็นอัลบั้ม
ครับผม
ครับ
ซึ่งผมคาดอันนี้คาดเดาอยู่นะแต่ว่าหวังไว้ว่าปีนี้จะทำอัลบั้มเนี่ยให้อยู่ในประมาณ9เพลง
ครับ เก้าเพลงนะ
ก็คือจะอยู่ในโหมดนี้เลย
แบบใครฟังปุ๊บแล้วเอ้ยนี่เพลงของซันนี่เออมันมีกลิ่นมีอะไรของดนตรีอ่า
ใช่ครับ ใช่ก็จะมีเป็น 9
มี
ครับ
เพลงนี้
กลิ่นเหม็นเปรี้ยวเล็กๆ
เฮ้ยไม่ใช่ นั่นกี่ตัวคุณแล้วคุณเจมส์
กินตัวคุณนะดิผมไม่มี
เออ นะฮะ ก็คือประมาณนี้ครับ ก็จะอยู่ในโหมดของ9เพลง
ครับ
นี่คือที่วางแผนไว้ แต่ถ้าเสร็จไม่ทันหรือไม่ทันเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าสิ้นปีนี้จะได้ออกไหม
ครับ
แต่คือแผนที่วางไว้คือ9เพลงในปีนี้ครับ
อืม ครับอ่าโอเค
และส่วนในของปีหน้าด้วย ปีหน้าจะมีเป็นอีกแนวหนึ่ง ซึ่งยังไม่บอกขอ
อ่า
อ่า
อุบอิบไว้ก่อนดีกว่า
อ่านะครับทางด้านเจมส์บ้างตอนนี้
ส่วนของผมใช่ไหมฮะคืออย่างที่ถ้าใครได้ติดตามชมอย่างที่ตอนแรกได้บอกแล้วจะมีเพลงกอดสักทีคงหายกับเพลงต้นรักเนี่ยจะเห็นว่ามันออกมาเป็นแนวคล้ายๆกันก็คือเป็น easy listening ก็คือมีจังหวะเป็นปานกลางนะฮะ
ครับ ครับ อ่า ครับ
ครับ
แล้วก็เพลงเนี่ยมันจะเป็นออกอาจจะแบบสื่อเรื่องความหมายเป็นเรื่องนะฮะบวก
อืม
อืม
เพลงต่อไปเนี่ยผมบอกให้เลยว่ามันจะกระชากอารมณ์แน่นอนฮะ
อ๋อเพราะมัน
เกิดชากอารมณ์
จะกระชาก
จะกลายเป็นเลือดบวก
เลือดบวกนี่ว่ามันคุณแล้วคุณซันนี่มันก็คือว่าเราจะกระชากอารมณ์คือเหมือนกับว่าเปลี่ยนแนวทางไปเลยคุณจะไม่เคยเห็นผมในลุคแบบนี้แล้วคุณจะไม่
อ๋อ
เออ
เคยคิดมาก่อนว่าผมจะมีลุคแบบนี้ให้คุณได้ดูครับ
อ่า อ่าโอเค
อ๋อ คุณจะตีลังการ้องเพลง
ผมจะตีลังการ้องเพลงแล้วหกสองร้องเพลงทุยไม่ใช่ นี่เรามาเล่นตลกคาเฟ่ที่นี่หรือเปล่าครับเนี่ย
จริงๆแล้วเขาไม่ได้เพิ่งแบบจะทะเลาะกันนะคือ
นะ
ครับ
ทะเลาะกันตั้งแต่มาแล้ว
ใช่ใช่แต่คือจริงๆแล้วเนี่ยคือเราทะเลาะกันเพราะว่าเราอยากให้แฟนๆทุกคนเนี่ยมีรอยยิ้ม
อ่า อ
อ่า
ในการได้มาฟังใช่เพราะ
่า
ใช่ใช่
ว่า
ครับครับครับ
บางครั้งเนี่ยการที่แบบเอ้ยถ้าเราพูดแต่แบบ
ครับ
ครับครับเนี่ยมันจะแบบน่า
ครับเออเออใช่
น่าเบื่อ
เบื่อใช่ไหมพี่ดีเจก็จะเบื่อด้วยอย่างเงี้ยดีใช่ไหมฮะ
เออ ครับ เหมือนจะเกลียดกันแต่ลึกๆแล้วก็
เนี่ย ใช่
เหมือนจะเกลียดกันแต่จริงๆก็เกลียด
เกลียดกันจริงๆเออ
อ่า
กันจริงๆ
ถ้าพูดแบบนั้น
อย่าเอาเรื่องจริงมาพูดล้อเล่นสิฮะ
ใช่ ถ้าเราพูดแต่เพลงมันจะน่าเบื่อแต่พอเราเล่นกันปุ๊บกลายเป็นน่ารำคาญเลย
เออ ครับ อ้าวโอ้
ต่อไปคืนนี้จะติดป้ายไว้นะไม่ให้เราสองคนเข้า
เออ MV นี่
ครับสำหรับ MV ของผมก่อนแล้วกันนะฮะ
MV ครับ
MV เนี่ยต้องบอกเลยว่านอกจากตัวผมเองนะครับพี่ๆทุกคนที่พี่ทีมงานทุกคนมันจะเป็นทีมไฟทีมกล้องทีมแสงทีมตัดต่อทีมโปรโมททุกคนครับ
ครับ
มีความตั้งใจนำเสนออย่างมากมีความพยายามในการทำมากครับเพราะว่า
อืม ครับ
ตอนที่ถ่ายเนี่ยมันติดเรื่องของอาจจะมีอากาศแปรปรวนเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ
ครับ
อาจจะมีอุปสรรคหลายอย่างเหลือเกินเพียงแต่ว่าพี่ๆทุกคนเนี่ยก็พยายามทำให้มันลงล็อกเวลาที่สุดพยายามตัดต่อให้มันได้ดีที่สุดเพราะ
อ่า
ครับ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องขอยกความดีความชอบให้พี่ๆทุกคนด้วยแล้วก็ผมขอบอกว่างานนี้เนี่ยผมตั้งใจมากจริงๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อื ม ครับ
มันเป็นเนื้อเรื่องของเด็ก2คนที่เจอกันตั้งแต่อดีตแล้วพอโตขึ้นมาเนี่ยก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ อืมอืมอืม
แล้วมันเรื่องมันก็เป็นแบบว่าเป็นในที่ว่าเด็กผู้ชาย2คนเนี่ยพยายาม
เคยปลูกต้นไม้อ่าอ่าครับ
เคยปลูกต้นไม้ด้วยกัน พอมาเจอกันอีกรอบนึงเนี่ยก็พยายามจะสานความสัมพันธ์เดิมๆให้กลับคืนมาครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า
ก็อยากจะให้ลองติดตามฟังกันดูครับ เข้าไปที่ truemusic.com หรือว่าเปิด
ครับ
YouTube แล้วก็ search เพลง MV ต้นรักได้เลยครับอยากให้
อืม
ครับ
ลองติดตามชมกันเพราะว่าภาพสวยมากๆครับผม
อ่าครับ
แล้วก็มีเนื้อเรื่องน่าติดตามครับ
ได้ข่าวว่ามี
ก็นะ
CG ด้วย
มี CG ด้วยฮะ
ครับผมโอเคของซันนี่บ้าง
ในส่วนของผมเอ้ย
ไม่มีอะไรครับผมซันนี่
มีแหมขายของหน่อยก็คือในส่วนของผมเนี่ย
ครับ
MV ผมก็ตีในส่วนของเนื้อเรื่องก่อนแล้วกัน
ครับ
ในเนื้อเรื่องเนี่ยผมก็ตีความในแบบของผมซึ่งผมก็มีเนื้อเรื่องของตัวเองที่อยากจะตีความ
ครับ มีส่วนร่วมอีกมีส่วนร่วมอีกใน MV
ใน MV ตัวนี้นี่ผมก็เป็นคน production เองด้วยเหมือนเช่นเดียวกัน
โอ้ครับผม
ซึ่งผมก็ตีความเพลงผมในแบบของผมในเรื่องราวแบบของผม
อ่า ครับ
ก็คือผมตีความว่ามีคู่รักคู่หนึ่งซึ่งรักกันมากแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยพอมีคนหนึ่งต้องจากไป
ครับ
มันก็ทำให้ทั้งสองคนต้องอ่อนแออ่อนแอยังไงคนที่จากไป
อืม
ก็คือในเรื่องเนี่ยผู้ชายจะเป็นฝ่ายที่เสียชีวิตแล้วก็จากไปนะโดยที่ไม่รู้ตัว
ครับ โอ้โหโหดร้ายทีเดียวอ่ะครับผม
เดี๋ยวเขายังสามารถวนเวียนอยู่รอบตัวผู้หญิงได้เพราะผู้หญิงยัง
ในลักษณะวิญญาณเออ
แล้วก็ เจนก็รู้เลยทีว่าเขาอยู่แถวนี้นะเจนมียานทิพย์ทันทีโถ่ไม่ใช่นะฮะ
เออ เออ <laughs> ริวจิตสัมผัสมาด้วยเลยอ่ะ
ก็คือ นะฮะ ก็คือประมาณว่าผู้ชายเนี่ยยังสามารถวนเวียนใกล้ผู้หญิงได้เพราะว่าผู้หญิงยัง
ครับครับ
ผู้หลิงเนี่ยเหรอฮะ
คงคิดถึงเขาอยู่นะฮะก็คือสามารถยังอยู่ได้เช่นเดียวกัน
อืม
พอผู้ชายเนี่ยเขาได้ตายจากไปแล้วเนี่ย
อืมครับ
ที่เขายังวนเวียนได้เพราะว่าความคิดถึงใช่ไหม
ครับ
ครับ
แล้ววิญญาณเขาค่อยๆอ่อนตัวลงเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยเริ่มจะลืมเขาหมายถึงว่า
อ่า
ผู้หญิงก็ต้องก้าวเดินต่อไป
ครับผม
นะถ้าฉันยังจำเธออยู่ฉันก็ไม่สามารถที่จะลืม
ครับ
ไม่สามารถที่จะมีชีวิตและแข็งแรงต่อไปได้ฉันต้องก้าวเดินต่อไปฉันก็เลยต้องลืมเธอในขณะที่ลืมเธอเธอก็จะเริ่มอ่อนแอลงเธอก็จะค่อยๆหายไปเช่นเดียวกันถ้าผู้ชายยังอยู่ในความทรงจำของผู้หญิงผู้หญิงก็จะเป็นฝ่ายอ่อนแอต่างคนต่างอ่อนแอลงเพราะความเป็นจริงของโลกที่มันต้องเป็นไป
อืม ครับ อื ม ครับ
มันก็เลยกลายเป็นเธอทำให้ฉันอ่อนแอในเวอร์ชั่นของแบบของผม
อ๋อครับผม
แต่ผมไม่อยากให้ยึดติดนะหมายถึงว่าพอฟังเพลงผมด้วยมีผมเสร็จปุ๊บในความอ่อนแอแบบของคุณคุณก็
ครับ
เออครับ
ตีความในแบบคุณไปคิดในเรื่องแบบของคุณไปอะไร
ใช่แต่
ครับ
อย่างเงี้ยครับ
ก็มีแง่คิดนะครับที่ว่า
อืม
คืออย่างที่เขาบอกว่าพอเราทำดีมากพอออกไปปั๊บเราอยู่ไม่ได้จริงๆแล้วเนี่ย
ใช่
คือเขาเนี่ยอาจจะเข้ามาแค่1
อืม
ปี2 ปี3 ปี4 ปี5 ปีแต่คุณอยู่คนเดียวเป็นสิบสิบปี
ครับ
ถ้าเขาขาดคุณไปทำไมคุณถึงอยู่ไม่ได้
อ่า เออนั่นสินั่นสิอ่าใช่ใช่ใช่
ต้องรักตัวเองให้เป็นนะครับรักพ่อแม่อืม
ก็คือพูดง่ายๆว่าพยายามอย่าดูแลใครมากจนเกินไปมันต้องให้เขาเนี่ยดูแลเราบ้าง
ใช่ ครับ อืม
ผลัดกันดูแลให้มันเท่าๆกันแล้วพอวันหนึ่งมันจะเกิดมันจะไม่มีใครอ่อนแอมันจะ
อืม อืม
อืม
มีแต่แข็งแรงไปทั้งคู่แต่ถ้า
ครับผม
ใช่
มันเกิดว่ามีคนหนึงเนี่ยดูแลอีกฝ่ายหนึ่งมากๆฝ่ายที่ถูก take care มากๆอ่ะหารู้ไหมนั่นคือคุณกำลังอ่อนแอทางอ้อม
อื
ใช่อย่างคุณนี่ไงไปหลอกเขาไปหลอกไป
ม
take care เขาสุดท้ายคุณก็ทิ้งเขาไปใช่ไหมโอ้โหผู้ชาย
<laughs> ผมว่ามีมูลผมว่ามีมูลพูดหลายรอบ
เออ
ผู้ชายสมัยนี้ไม่ไหวนะครับโดยเฉพาะซันนี่ F9 เนี่ยโอ้โห
เออ
คุณเจมส์ครับได้ข่าวเรามาด้วยกันนะฮะ
เจ้าชู้ไก่แจ้อ๋อโทษทีโทษทีโทษที
ได้ข่าวว่าเราอยู่ F เหมือนกันนะเนี่ยนะ
อ๋อโทษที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 เอ้ยซันนี่เป็นคนดีนะซันนี่เป็นคนดี
เออพูดถึงมีแบบว่าเรื่องวิญญาณอะไรไปเกี่ยวกับ
เออ
MV ในประสบการณ์จริงเห็นมีเล่าเล่าอยู่มีบ้างป่ะ
อ๋อเมื่อกี้ครับเมื่อกี้เลย
เออ
อืมก็คือ
เออเออ
คือเมื่อคืนเนี่ย
อย่างเมื่อคืนเนี่ยผมตื่นเช้ามาเนี่ยผมนอน
ครับเมื่อคืนผมตื่นเช้า
ข้างๆผมหันมามองข้างเตียงอ้าวเจอหนึ่งตัวเลยเนี่ย
ไม่ ไม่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 เรื่องจริงคือเมื่อคืนนะจริงๆฮะคือ
ครับ
มีโอกาสพักที่พิษณุโลกกับพี่ซันนี่ฮะ
เออ
ครับ
ฮะ
ซึ่ง
ครับ
พี่ซันนี่เนี่ยฮะเขาก็นวดแผนไทย
ครับ
ซึ่งพอนวดแผนไทยปั๊บเนี่ย ก็คือว่า
เออ
ซึ่งพอนวดแผนไทยปั๊บก็คือหมอนวดเนี่ยเขาก็ต้องนวดหลังอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
อืมครับ
ทีเนี้ยพี่ซันนี่เขาก็คือเหมือนกับว่าอยากจะนวดสบายก็เลยปิดไฟ
ครับ
มันก็มืดนิดนึงแต่ตรงผมก็มีไฟอยู่นะฮะผมก็นอนหลับไม่รู้เรื่องพี่ซันนี่ก็นวดไปนวดไปแล้วผมพอดีว่าผมตกใจผมตื่นมาอยากจะฉี่ไงฮะ
เออเออ
อืม
ฮะ
<coughs> เขาก็นวดหลังอยู่ผมก็หันหน้าไปปุ๊บ แล้วเห็นเหมือนคือเขาด้วยความที่เขานวดหลังอ่ะ
อ่าฮะ
เหมือนมีคนไปขี่พี่ซันนี่อยู่ผมก็แบบตกใจ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ตกใจฮะ
ฮะ
เลยตัดสินใจ หลบหน้าไปอีกฝั่งนึง
เออ
<laughs> คิดว่าเป็นผี
อ๋อจริงๆไม่ใช่ใช่ไหม
แต่จริงจริงๆไม่ใช่
ใช่
อ๋อเป็นจินตนาการเป็นจินตนาการ
จริงก็เป็นแค่ พนักงานนวดของโรงแรมนั้นๆแค่นั้นเองฮะ
เออ เออ
เออ
อันนี้มันคิดเองฮะ
เออผมนึกว่า
ซึ่งผมคิดเองผมก็ตกใจแบบเฮ้ยแล้วอะไรที่เราเห็นคืออะไรแล้วคือแบบหลบปิดตาหลบมาอะไรอย่าง
เออ
เออผมก็นึกว่ามีแบบเรื่องแบบลี้ลับอะไรอย่าง
เงี้ย
ไม่
มา
เงี้ยเกิด
นะจริงๆผมเป็น
ไม่มี
ขึ้นจริง
คนไม่เคยเจอสิ่งเหล่านี้เท่าไหร่นะครับแต่คือผมเป็นคนเชื่อว่ามันมีจริงแต่
อืม ครับ
อืม
ครับ
เราไม่เคยเจอแค่ไม่เคยสัมผัสแต่ก็ดีละที่ไม่มาดีละอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่าครับผมครับผมอ่ะ
ครับ
ก็เมื่อวานนะเกือบเจอแล้วตกใจเลย
อ่ะเดี๋ยวให้ฝากกันดีกว่าฝาก
ครับ
ได้ครับ
อย่างการแบบต้องไปแบบติดตามอย่างใกล้ชิดมากกว่านี้ต้องทำยังไงกันบ้างครับ
ครับผมก็
อ๋อ
อืม
ถ้าสมมุติอยากจะติดตามชีวิตประจำวันของเจมส์นะครับหรือว่าเจมส์มีงานที่ไหนไอ้วันๆไอ้เจมส์เนี่ยมันทำอะไรบ้าง
เออเออครับ
มันไปทำงานที่ไหนอะไรอย่างนี้นะฮะ
อืม
สามารถติดตามไปที่ Instagram ครับหรือว่า Twitter นะครับ
อืม
JAME เจมส์นะครับ
ครับ
SUPAVIT สุภวิทย์ติดกันเลยครับเจมส์สุภวิทย์นะ Instagram Twitter สามารถเข้ามาพูดคุยแลกประสบการณ์ความเห็นมาคุยอะไรกันได้หมดเลยแล้วก็
ครับ
ถ้าใครที่อยากจะรู้ตารางงานหรือว่ากิจกรรมที่ไหนรูปภาพสวยๆของเจมส์หรือว่าจะเอารูปภาพสวยๆของตัวเองมาแชร์ก็ได้นะครับ
ครับ
อืม
ที่ Facebook Fan Club นะครับ เจมส์ AF8 FC ครับผม
อ้าวโอเค
ครับ ในส่วนของผมนะครับโซเชียลเน็ตเวิร์กทุกอันเลยไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook Twitter แล้วก็ไฟไม่เลยแล้วนะฮะ
ไฮไฟ
MSN นะ
เฮ้ยเลิกไปแล้วนะฮะ ตอนนี้เป็นไลน์แล้วนะฮะแล้วก็หน้าแฟนเพจของ
ครับ ครับ
Facebook ก็ตาม คือพูดง่ายๆว่าช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ย
มีพินไหมมีพินไหม
ไม่มี
เออ
ช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ ผมใช้ชื่อเดียวเลยว่า SunnyAF9
อ๋อครับเจอเลย
นะครับก็ ใช่ในนั้นก็เหมือนกันก็จะมีการอัปเดตเรื่องของตารางงานเรื่องของ
ครับ
อัปเดตงานที่กำลังจะทำอยู่
อ
ผมร่วมงานกับ
ครับผม
ืม
ใครค่ายไหนวงไหนศิลปินคนไหนก็จะมีอัปเดตนั้นให้เรียบร้อยให้ฟังนะครับ
อ่า ครับผม
ส่วนช่องทางการดาวน์โหลดเพลงของเรา
ครับผม
อ้าวจัดไป
สำหรับ ทั้งสองเพลงเลยนะฮะทั้งต้นรักแล้วก็เธอทำให้ฉันอ่อนแอเนี่ยถ้าใครที่ใช้มือถือในระบบของ
ครับ
True Move หรือ True Move H ก็สามารถกดไปที่
ครับ
2222 โทรออกแล้วก็บอกชื่อเพลง ถ้าของซันนี่เนี่ยก็เธอทำให้ฉันอ่อนแอ
ครับ
ครับ
ถ้าของคุณเจมส์ก็
เป็นเพลงต้นรักครับผม
ครับผม
หรือถ้าใครไม่ได้ใช้มือถือในระบบ True Move ล่ะคุณเจมส์ต้องทำไง
ครับผมก็ถ้าใครไม่ใช้มือถือระบบ True Move นะครับสามารถเข้าไปโหลดที่
อ้
www.truemusic.com ครับผม
.com
าวได้เช่นเดียวกันนะ
มา
ครับผม
ครับ เดี๋ยวมีของมาแจกกันด้วยสำหรับเป็นของที่ระลึก
ใช่ฮะใช่ ครับเป็นต้น
อ๋อ
ครับผมพูดถูกไหมฮะ
ใช่ฮะใช่ใช่
ถูกครับถูกครับ
<laughs> เป็นต้
เป็นต้น
นรักเออน่ารักทีเดียว
ใช่เป็นต้นเมย่าที่เป็นเหมือนกับรูปหัวใจครับผมซึ่ง
อ่า
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยความการดูแลรักษามันเนี่ยก็ดูแลง่ายๆก็รดน้ำให้มันวันละหนึ่งครั้งรดไม่ต้องเยอะมากแล้วก็
ครับ
มันเป็นดอกไม้ที่ชอบแสงครับแล้วก็ถ้าคุณเนี่ยดูแลรักษามันจริงๆเนี่ยก็คือมันก็จะมีดอกให้คุณได้เห็นกันแล้วอย่างหนึงมันช่วยดูดพวกรังสีอย่างนี้ได้ด้วยเพราะมันเป็นพืชตระกูลเดียวกับตะบองเพชรครับ
เออ อ๋อ อ๋อครับผมเดี๋ยวมีมาแจกเดี๋ยวหลังจากนี้นะฮะก็ติดตามกติกาอะไรกันที่นี่ได้นะฮะ
ใช่มีแจกครับ อ่ อาจจะแบบกดไลค์คนแรกเอาไปเลย
นะ
เออนะครับอ้าวแล้วของซันนี่มีอะไรมา
ผมมีแต่ตัวและหัวใจฮะเพราะเผอิญจริงๆแล้วเรามีนะแต่ว่าของผมเนี่ยคือยังไม่เสร็จ
อ้าว อ่า ครับ
ไม่ทันจริงๆแล้วมันจะเป็นเสื้ ยืดเธอทำให้ฉันอ่อนแอโปรเจกต์ครับ
อ่า เดี๋ยวส่งมาเดี๋ยวส่งมาตามหลังได้นะครับอ้าวสุดท้ายนี้อยากจะฝากอะไรกับชาวลพบุรีของเราจัดเลยฮะ
ได้เลยครับ ครับผมก็ต้องขอฝากชาว HFM ทุกคนด้วยนะครับผมที่
ครับ
อยากจะให้ฝากติดตามผลงานเพลงต้นรักของผมด้วยนะฮะขอฝากชาวลพบุรีด้วยเด้อขอ
ครับ
ครับ
ฝากให้ติดตามเพลงต้นรักด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทาง
ครับ
YouTube หรือว่าทางโหลดเพลงอะไรก็ตามนะฮะก็ search ที่ YouTube เพลงต้นรักได้เลยครับผมฝากด้วยนะครับ
ครับ
ครับผมก็ขอฝากสองซันนี่ AF9 นะครับก็ขอฝากเพลงเธอทำให้ฉันอ่อนแอเนี่ยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับเพราะยังไงเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ผมทั้งแต่งเองนะฮะ produce ดนตรีด้วยตัวเองแล้วก็ยัง
อืม
produce เรื่องของมิวสิกวิดีโอด้วยตัวเองด้วย
ครับทุ่มเทกับเพลงนี้มากๆครับ
ใช่ครับยังไงก็ขอกันมาได้ที่ HFM นะครับแล้วก็คลื่นที่ 88.75 นะครับยังไงก็ขอกันมาเยอะแล้วกันนะครับ
อ่าครับผม
ครับผม
ครับอ้าวโอเคแล้วตอนนี้เดี๋ยวจะเดินทางไปโชว์ที่ไหนฮะเห็นพี่เอ็กซ์บอก
ทีนี้เราจะเดินทางกันไป โชว์ที่งานวัดใช่ไหมไปโชว์พี่ซันนี่เนาะ
โชว์คุณนะฮะ
กินกล้วยฮะ
ผมคงไม่เอาแล้วฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับครับผมก็จะเดินทาง
<laughs> ครับ ครับ ไปที่ไหนภาคเหนือเหรอ
กรุงเทพแล้วครับกำลังจะ
อ๋อ
อันนี้เดินทางกลับแล้วครับ
เดินทาง ทำงานต่อที่กรุงเทพครับ
อ๋อเหรอครับอ่าโอเค
มีงานกันต่อ
นะครับก็โชคดีกันทุกคนนะ
ครับ
ครับ
ครับแล้วก็
ผม
ผมขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวซิงเกิลต่อต่อมาต่อต่อไปนี่เดี๋ยวเราคงได้คุยกันอีก
โอ้ผมขอมาฝากที่นี่นะฮะ
นะฮะ โอเคได้เลยครับยินดีมากๆวันนี้ขอบคุณทั้งสองคนมากๆ
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ครับ
สวัสดีคร
ครับขอบัคุณครับ
บสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ อีกสักครั้งอีกสักครั้งกับต้นรักและเธอทำให้ฉันอ่อนแอครับ
ยาก